ดีค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดขนมเทียนค่ะ ขนมหมก ขนมเทียนเฮานี่ล่ะ ก่อนอื่นก็มาข้าวไว้ซะก่อนประมาณ สามหรือสี่ชั่วโมงก็ได้มาข้าว บาดนี้ก็มาปั่นซะก่อนบัดนี้ แบบบ่ต้องซื้อแป้ง
บ่ได้ไปจ้างหมู่พอ
บ่ได้ไปจ้างปั่นยาก บ่ไปจ้างเขาเจ้าโม่ให้ โม่เอาเอง เฮ็ดเอาเอง ปั่นเอาเอง เครื่องปั่นเฮานี่ล่ะ
พอสมควร
พอสมควรก็เอาไปปั่น
เทื่อแล้วมันสิบ่ทันละเอียด ปั่นสองเทื่อ
ปั่นจักสองเทื่อเด้อจ้า มันก็จั่งสิ ไหนก็มาเทใส่หม้อจ้ะ
ปั่นแล้วแล้ว
ปั่นแล้วแล้ว
แหลกแล้วล่ะสั่งต่างประเทศมันต้องรู้ว่ามันแหลกบ่ มันละเอียดแล้วนี่
ปั่นแล้วแล้วสิมาถอกใส่ไถเด้อค่ะ ถอกใส่ไถไว้มันแข็งซะก่อน ถอกใส่ไถไว้ซะก่อน แล้วก็เสือก ผูกเสือกไว้
มันบกไปได้จังเต็งมัน นึ่งมักอื้อสุกแล้วบัดนี้พี่น้องมาบี้ บี้พวมร้อนๆแล้วมันจังแหลกดี บี้บี้ให้มันแหลก สิไปคนใส่ข้าว สิใส่ขนมพี่น้องเอาง่า สิขัวง่าซะก่อน แล้วสิเอาไปตำใส่ขนมค่ะ สูตร บ่แม่นสูตรมะพร้าว สิเฮ็ดสูตรใส่ง่า งามงามมาขัวซะก่อน ขัวงาสุกเลย สิมาตำ ขัวให้มันหอม หอมก็เอาเลยมาตำ มันแตกเบิดละมันหอม อ่าตำแหลกเลยมาที่สิ ส่วนผัดสีผสม ถั่ว ถั่วลิสง เอาแบบเป็นถั่วป่นมันขี้ขาดตำ เทลงใส่กัน ส่งใส่กันเลย เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำตาลเดี๋ยวนี้ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลทรายนี่แหละทรายขาว กะว่าประมาณ สิหวานนั่นล่ะ เกลือนิดหน่อย มาคนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้เข้ากัน คนให้มันเข้ากันค่ะ เตรียมแป้งมาห่อบัด
นะ บัดนี้มาส่งหั่น
ใส่บักอื้อโอ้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  ให้มัน เหลืองพี่น้องเอ้ยใส่บักอื้อ พอแล้วใส่แล้ว
พอดี
มันสิบ่เหลือดอกเดียวมัน ส่งเทื่อเดียวโลด
เฮ็ด
แล้วไปตัด
แป้งให้มันเป็นสีเหลือง บักอื้อมาใส่ บ่ได้ใส่สี อันนี้มันเข้ากัน มันจะมาห่อ ปั้นบาดนี้ คั้นแล้วปั้นปั้น ปั้นหมก
ใส่มะพร้าว
ใส่ใส่
เฮ็ดไว้แล้วล่ะ
เอาหมกพอดี บาดนี้หมกให้พี่น้องเบิ่ง
เกี่ยงน้ำมัน จั่งบ่ติดไปต่อ
ต้องสันนี้บ่ถึงกับบ่เหน็บพี่น้อง ตรงนี้ว่างไว้โลดเอาไว้สองมันใส่ งามอยู่ดอก เฮ็ดแบบใหม่ แบบนี้เพิ่งดูบัดนี้ เฮ็ดแบบใหม่ก็ได้ พอดีถึงตัว แบบนี้หมกขนมเทียน แบบบ้านๆ งาม ใส่ใหม่เด้อจ้าพี่น้องเบิดแล้วใส่ตัวนั้น ใส่มะพร้าวมันเบิดแล้วบัดนี้เราใส่งา ใส่งาใส่ถั่วป่น ใส่ให้มันหุ่มๆอย่าใส่หลาย <laughs> แล้วพี่น้อง
ใส่หลายคน
พี่น้องอย่าใส่หลายเด้อมันบ่หุ่ม มันสิเหี่ยออก ใส่บ่ต้องใส่หลายโพดใส่ เอาจั่งสิหุ่ม นี่หม้องอัน บี้บี้ออกให้หลายใส่ข้าวใส่อัน
อ๋อเป็นผง
ใส่บ่หลายกะว่าให้มันหุ้มบีบปั๊บหุ้มเลย บีบมันหุ้ม เอาบาดนี้หมกให้พี่น้องเบิ่งนั่น บาดนี้หมกให้พี่น้องเบิ่ง หมกให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ โอ้ซะก่อน หมกก็ได้ดีคือกันนั่นล่ะจ้ะ ใส่แบบนี้แฮ่งแซ่บเด้อจ้า
อืมแบบใหม่
จ้า
ยกแบบใหม่นะ
หมกแบบใหม่บาดนี้ แบบใหม่เด้อจ้า แบบนี้ก็งามสวยคือกันล่ะจ้ะ
ไม่ต้องสั่นก็เฮ็ดได้
สองสันมันเหน็บได้ อ่ะเหน็บแบบงาม สวย นี่งามคัก วางไว้คือกันนี่ล่ะเพราะว่ามันบ่พอใส่บ่พอ
อีกเทื่อหนึ่ง ย้านพี่น้องเบิ่งบ่ทัน
ให้พี่น้องเบิ่งบ่ทัน พับจั่งซี้ พับบ่พับหลายดอกจ้า ก็แน่นดีคือกัน แน่นดีคือกันสวย แบบงามจ้าเอา วางไว้ เอาลุ้นนำกันนะจ้าพี่น้อง
กดติดตามช่องแบบบ้านบ้านให้นำเด้อครับ ขอบคุณครับ